หนูทำอะไรเนี่ย
ขายเสื้อสิคะ
โอ้โห
หนูอยากไปดินเนอร์
โอ้โห
หนูอยากได้ของขวัญวันเกิด
โอ้โห ก็ต้องบอกเขามาซื้อกันเยอะๆนะครับ
นี่ไงครับ นี่นะครับ เสื้อสวยไม่ไหว
ทำอะไรครับคุณหนู
ซื้อของค่ะ
ทำไมต้องทำเสียงเข้มครับ
ทำไมอะคะ
หืม
ทำไม
<laughs>
ทำไม